สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาแล้วจ้าน้องเราะห์มัดลูกชายของดาว ขำมินกับแฟนสาวคนสวยลืมตาออกมาดูโลกแล้วโดยตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์มกจกหรือจตุรงค์โพธารามโพสต์คลิปเด็กน้อยแรกเกิดพร้อมร่วมยินดีกับดาว ขำมินด้วยว่ายินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้เด็กชายเราะห์มัด ขำมินแข็งแรงแข็งแรงคลอดง่ายๆสวยเหมือนแม่แม่อย่าเหมือนพ่อพ่อแฮชแท็กลูกชายของดาว ขำมินด้านดาว ขำมินเองก็โพสต์ภาพแรกของลูกชายพร้อมเผยด้วยว่าการเป็นพ่อคนนะจะได้รู้ว่ากี่รอบถึงจะพอดีถ้าคนอื่นรสชาติอาจจะเปลี่ยนครับโดยมีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีพร้อมแซวแคปชั่นของดาว ขำมินอาทิไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพูดกับพิมพ์พอๆกันเลยค่ะยินดีด้วยจ้ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายินดีด้วยนะคะทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอแสดงความยินดีกับคุณดาว ขำมินด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ